ค่ายเพลงเนาะเขาคือสำหรับคนที่มีความฝันอยากจะฝันทำอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ
อย่าง ladiiprang คือนักแสดง
ที่อยากเป็นนักร้องใช่
นักร้องวันนี้ความฝันนั้นสำเร็จแล้ว และเดินทางมาแบบไร้ขีดจำกัดต้องใช้คำนี้นะครับปรบมือให้
ค่ะ
ladiiprang หน่อยได้ไหมฮะ
ขอบคุณค่ะ
ปราง recap ให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นยังไงบ้าง กับบทบาทใหม่ ๆ ของเราฮะ
ที่จริง เป็นเรื่องดีมากๆค่ะ ที่ได้ มีคนเขาเรียกว่ามีคน support ให้มีความฝัน ให้ความฝันของเราเนี่ยมันถูกพัฒนามาให้เป็นความจริงเพียงแต่ว่าพอวันนี้เนี่ย พอมีคน support เราแล้วอ่ะมันเหมือนเราไม่สามารถหยุดนะคะพี่นุ้ย
อืม
เราต้องพัฒนาตัวเองด้วย หมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยหนูก็มีซิงเกิลออกมาสองซิงเกิลแล้ว แต่ว่า ทุกๆการเดินทางในทุกๆ step ทุกๆการที่มีคนอยากเห็นหนูไปร้องเพลงในงานต่างๆ หรือว่ามีคนเชิญไปเป็น guest ในคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆ ครั้งมันต้องถูก พัฒนาการอะไรอีกเยอะมากๆเลยค่ะ มันความฝันมันถูกทำให้เป็นจริงแล้วก็จริงแต่ว่าสุดท้ายตัวเราไม่สามารถหยุดพัฒนาตรงนี้ได้ แล้วก็ขอบคุณที่มีทีมที่เขาอยู่ข้างหลังหนูอีกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่เขา คอย support เป็นกำลังใจรวมถึงรู้ว่าเราต้องพัฒนาอะไรอีกเยอะมากๆ แล้วก็คอยอยู่กับเรามาโดยตลอดจนแบบ จนมาถึงวันนี้ค่ะ
จนมาถึงวันนี้เนาะก็ต้องบอกว่าถ้าจะพูดว่า โฟร์ November ทุ่มทุนทุ่มเท ให้กับทุกผลงานของ
ค่ะ
ladiiprang ได้ไหม พูดแบบนั้นได้เลยไหม
แบบนั้นได้ค่ะ เพราะจริงๆแล้วก็ทุกๆผลงานที่ปรางได้ออกมาแสดงนะคะมันก็มีหลายอุปสรรคนะคะ จริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น
อืม
เอ่อเรื่องของเหมือน การเข้ามาเป็นนักร้องของหนูอะค่ะ ถึงแม้เราจะอยู่ในวงการนี้มานานมากๆ ในวงการเป็นนักแสดงเนี่ย แต่ว่าพอมาเริ่มเป็นนักร้องเนี่ยมันเหมือนหนูเริ่มเข้าวงการใหม่อะค่ะ
อืมอืม
มันต้องมีคนที่คอยอยู่เป็น backup ให้เราอยู่เสมอ มันถึงจะมีการพัฒนาการมาได้ แล้วก็ถูก support เป็นอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รวมถึงแฟนๆทุกๆคนที่มาให้กำลังใจด้วยนะครับปรบมืออีกสักครั้งได้ไหมฮะให้กับตัวเองและสื่อมวลชนด้วยนะครับต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยจริงๆนะครับ
ถูกต้องค่ะ ขอบคุณพี่ๆด้วยใช่ค่ะ
นะฮะไม่เพียงเท่านั้นปีที่ผ่านมา มีอีกหนึ่งเพลง